ถ้าคุณนะครับกำลังทำบางสิ่งอยู่ในชีวิตนี้อาจจะเป็นโปรเจกต์ชีวิตหรืออะไรก็ได้ แล้วมีคนไม่เห็นด้วยกับคุณจะแก้ยังไงดีนะครับ สิ่งที่โอป้าอยากจะแนะนำคุณนะครับในฐานะที่โอป้าก็เคยผ่านมาก่อนโอป้าเนี่ยขายตรงนะครับตั้งแต่สมัยที่แบบทำงานประจำนะครับขายคู่กันนะครับกับการที่ทำงานประจำเพราะว่าอยากจะมีรายได้เพิ่ม แม่ไม่เคยเห็นด้วยเลยเพราะโอป้าเปลี่ยนจากขายตรงมาขายของที่ตลาดนัดเพิ่มในตอนหลังเลิกงานแม่ก็ไม่เคยเห็นด้วยครับแล้วทุกครั้งที่เราไปหาเงินเพิ่มแม่ก็ไม่เคยเห็นด้วยครับแม่ไม่เคยเห็นด้วยกับงานขายเลยครับเพราะแม่คิดว่างานขายมันคือความลำบากครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยทั้งชีวิตของแม่กับพ่อนะครับก็ขายของเพิ่มเหมือนกันเพื่อจะหาเงินมาเลี้ยงดูพวกเราพ่อกับแม่ก็เลยคิดว่ามันลำบากพ่อกับแม่นะก็หวังดีกับลูกไม่อยากจะให้เราลำบากถูกไหมครับคุณลองคิดในมุมกลับกันของคนที่เป็นพ่อกับแม่นะโอป้าเนี่ยตั้งแต่โตขึ้นมาเนี่ยเห็นแม่กับพ่อเนี่ยขายของเพิ่มตลอดเลยพ่อก็ขายแอมเวย์แม่ก็ขายกิฟฟารีนแม่กับพ่อเนี่ยจะพยายามแบบคั้นน้ำส้มขายตอนกลางคืนนอนดึกมากๆแล้วก็จะกรอกน้ำส้มไปขายนะครับในที่ทำงานที่เป็นข้าราชการที่เขาทำอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอท่านเห็นว่าเฮ้ยทุกอย่างมันลำบากเหมือนกับว่าพอโอป้าโตขึ้นมาเขาก็ไม่อยากจะเห็นโอป้าลำบากเขาเห็นโอป้าต้องยกหม้อข้าวเปียกหนักๆนะครับแล้วก็มานั่งเสียบฮอทดอกตอนเช้าก่อนจะไปทำงานนอนดึกตื่นเช้าเขาเห็นความลำบากนี้ครับเขาก็ไม่เห็นด้วยรวมถึงโอป้าไปขายแอมเวย์เขาก็ไม่เห็นด้วยครับเพราะว่ามันกลับบ้านดึกแล้วก็ต้องแบบไปประชุมอยู่บ่อยๆเขาก็ไม่อยากจะให้เราลำบากเพราะฉะนั้นคุณเข้าใจก่อนว่าเวลาที่ใครบางคนเขาไม่เห็นด้วยกับคุณเนี่ยเขาไม่ใช่ไม่ชอบนะเขาก็อาจจะเห็นว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ แต่เขาแค่เป็นห่วงคุณเขาแค่รักคุณครับแต่คำที่เขาพูดออกมาอาจจะเป็นคำที่พูดตรงๆแรงๆหรือไม่เห็นด้วยไม่ได้แปลว่าคุณไม่เจ๋งหรือคุณไม่เก่งจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยแม่ก็ไปแอบชมเรากับเพื่อนแม่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเจอคนไม่เห็นด้วยไม่ว่าจะเป็นใครนะครับให้ยืนหยัดยืนระยะให้นานพอและทำทุกอย่างให้มีผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมครับจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนเป็นพ่อเป็นแม่หรือสามีคุณหรือภรรยาคุณยอมรับครับอย่างเมื่อก่อนที่บ้านไม่เคยยอมรับจริงๆนะขนาดโอป้ามาขายออนไลน์อะไม่ได้ไปขายของตลาดนัดแม่ก็ยังไม่ค่อยแบบโอเคเท่าไหร่นักแต่พอวันหนึ่งโอป้าเนี่ยลาออกจากงานประจำแล้วก็เลี้ยงตัวเองได้เมื่อก่อนแม่ไม่เห็นด้วยแม่ไม่รู้นะครับว่าเราออกจากงานประจำมา6เดือนคือโกหกแม่เพื่อไปเรียนโค้ชแล้วก็ไม่ได้บอกว่าเราออกจากงานซึ่งแม่จะไม่อยากให้เราออกจากงานแต่แน่นอนครับพอโอป้าดูแลตัวเองได้นะครับแล้วก็สามารถมีอิสรภาพจะตื่นจะนอนไปไหนแล้วก็รับผิดชอบตัวเองแม่ก็เริ่มเราหันด้านที่ดีอ่ะที่เป็นรูปธรรมที่มันเป็นผลลัพธ์เราออกไปแม่ก็เริ่มจะมองเห็นครับแม่ก็เริ่มจะไม่พูดใส่แม่จะเริ่มจะเห็นด้วยตอนนี้ทุกวันนี้นะครับแม่ก็ทำกับข้าวรอตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นให้เราแบบเฮ้ยไม่ต้องเหนื่อยนะแบบยูสอนไปเลยแล้วเดี๋ยวลงมากินข้าว เห็นไหมครับเมื่อเราหันด้านที่ดีที่สุดเข้ารับมือและยืนระยะให้นานพอเมื่อเราเริ่มสร้างผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมไม่ว่าจะจาก step 1ถึงระดับ10หรืออะไรก็แล้วแต่หรือคุณค่อยๆดีขึ้นเป็น step อะคุณมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน คนทุกคนนะครับก็จะเปิดใจและยอมรับคุณมากขึ้น การที่แม่โอป้ายอมรับแบบนี้มากขึ้น เมื่อก่อนเนี่ยไลฟ์สดเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหเขาจะแบบไลน์ขึ้นมาด่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่สาวหรือแม่ว่าเฮ้ยมึงทำไมเสียงดังจังเลยมันรบกวนกูกูนอนไม่ได้กูจะเป็นประสาทเพราะมึงเสียงดัง แน่นอนครับ แต่โอป้าก็ยืนระยะนะครับโอป้าเนี่ยก็ขายของนะครับมาตลอดตั้งครึ่งชีวิตอ่ะตั้งแต่อยู่มัธยมก็ขายของอยากได้นู่นนี่นั่นก็เก็บขายของหาเงินเพิ่มนะครับ ก็ยืนระยะมาจนวันหนึ่งที่เรามีรูปธรรมเป็นผลลัพธ์ คือสามารถรับผิดชอบกับงานของเราได้ แม่เริ่มมองเห็นนะครับ พี่เริ่มมองเห็นพี่ก็ไม่ว่าแล้วแต่ก่อนพี่ไลน์มาด่าตามๆเลยพี่นอนอยู่ข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างในชีวิตนะครับ เพื่อกำลังบอกกับคุณว่าคุณน่ะเต็มใจที่จะยืนระยะให้ยาวนานมากพอหรือเปล่า สิ่งที่ดีที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงของตัวคุณไม่ว่าจะเป็นคำพูดความเชื่อหรือทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอป้าเชื่อว่าถ้าคุณยืนระยะนานพอ แล้วก็สร้างผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมสักระดับหนึ่ง อย่างน้อยเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนแต่ก่อน คือเมื่อก่อนเนี่ยโอป้าแบบติดลบมากๆ แล้วแม่ก็แบบไม่ค่อยพอใจที่แบบว่าไปขายออนไลน์แล้วเป็นหนี้นะครับ สุดท้ายเนี่ยวันนี้แม่เห็นแล้วครับว่าโอป้ามีความรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นคุณยืนระยะให้นานมากพอ จงยืนระยะให้นานที่สุดด้วยสิ่งที่คุณรักนี่แหละ แล้วมันจะทำให้สักวันหนึ่งเขาจะหันหน้า แล้วก็เปิดรับคุณครับ อย่าต้องพิสูจน์ตัวเองกับใครเลย แต่สิ่งที่โอป้ากำลังบอกคุณคือให้เข้าใจแม่ พ่อสามีและภรรยาของคุณ เราไม่ได้ต้องพิสูจน์ความสำเร็จกับใคร ว่าเฮ้ยเราต้องเจ๋งแล้วเขาจะยอมรับเรา แต่เราต้องทำเพื่อตัวเราและคุณภาพชีวิตของเราและครอบครัวเรา แต่วันนี้ที่โอป้าบอกคืออยากให้เข้าใจพ่อแม่ อยากให้เข้าใจสามีและภรรยา และอยากให้เข้าใจตัวเราด้วย เรามีจุดประสงค์และเป้าหมายของเรา พ่อแม่ก็มีความห่วงหาในแบบของพ่อแม่ วันนี้โอป้าอิสานสวัสดีครับ